สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อถักแบบง่ายๆอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นตัวหลวมๆโคร่งๆตัวใหญ่ๆหน่อย ทีนี้ว่าบุภาเห็นว่าลายมันแปลกดี แต่ทีนี้ไม่แน่ใจว่าแบบที่บุภาทำเนี่ยกับแบบที่เขาทำ มันใช่แบบ อันเดียวกันไหม แต่บุภาก็อยากทำเสื้อแบบนี้นะคะ เสื้อแบบนี้ไว้ใส่เล่นๆไว้ใส่เล่นๆค่ะ ทีนี้เป็นเสื้อคอปาดๆค่ะปาดๆรวมๆเอวก็ไม่ได้ยาวมากเนาะแต่เป็นลายแบบห่างๆหน่อย เพราะว่าตัวนี้นะคะก็คือบ้านเราใส่แล้วมันไม่ร้อนค่ะ ไม่ร้อน คือเหมือนเป็นลายแปลกๆนะ ทีนี้ว่า บุภาก็จะลองทำไว้ใช้สักตัวหนึ่งค่ะ ทีนี้มีไหมซัมเมอร์ของวีนัสอยู่เหลืออยู่พอที่จะทำตัวเสื้อได้ บุภาก็ขึ้นคอ อันนี้ทำจากคอลงมานะคะทำจากคอลงมา ของนางแบบเนี่ยเขาทำเป็นผืนสี่เหลี่ยมแล้วก็มาต่อแขนนะคะมาต่อแขน แต่ของบุภาเนี่ยจะทำจากคอลงมาแล้วก็แตกแขนออกค่ะ แตกแขนออกนะ ทีนี้ว่าวิธีการถักเนี่ยค่ะ บุภาไม่แน่ใจว่า ตัวเนี้ยเขาใช้โครเชต์หรือว่าใช้ knitting แต่ว่าด้วยเห็นที่ลายมันแปลกหูแปลกตาดีค่ะ ก็เลยจะมาทำดูนะคะ ทีนี้ว่าแบบที่บุภาถักเนี่ยก็ใกล้เคียงกับของนางแบบนะ แต่ว่าบุภา ใช้ไหมพรมวีนัสเส้นเล็กค่ะ มันก็จะดูเล็กกว่าของนางแบบ แต่ของนางแบบเนี่ยเขาจะทำแบบหลวมๆห่างๆเลยค่ะ ห่างๆเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันค่ะ ตอนนี้บุภาถักขึ้นจากคอนะคะ เป็นคอสี่เหลี่ยม แต่รู้สึกว่าคอมันจะเล็กไปหน่อย <laughs> ถักเนี่ยค่ะ ถักขนาดคอ ก็คือเรามองด้วยตาดูมันไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหมคะ แต่บุภาจะแตกแขนนะคะ แตกแขนเป็นปีกออกมาเนี่ยค่ะ เนี่ยแตกวงแขนออกมา แตกวงแขนออกมา เพราะว่า ตัวนี้นะคะก็คือบุภาว่าถ้าทำจากคอลงมามันจะง่ายค่ะ ทีนี้เราเก็บขอบมันก็จะเป็นคอปาด เก็บขอบจะเป็นคอปาดนะ ลักษณะ เนี่ยค่ะ มันก็จะใกล้เคียง กับของแบบนะ ตัวนี้นะคะ แต่ของแบบไม่แน่ใจว่าเขาถักแนวนอนเป็นโซ่ขึ้นไปหรือเปล่า แต่ว่าบุภาทำแบบนี้ก็ได้แบบ ใกล้เคียงกับของต้นแบบค่ะ เนาะ อันนี้ไหมมันยังไม่ได้รีด ถ้ารีดมันก็จะย้วยออกมาอีกค่ะ อันนี้แตกแขน แต่ว่าบุภาทำเหมือนว่าทำตรงคอเนี่ยเล็กไปหน่อย ทำคอเล็กไปหน่อย ก็แตกแขนจากคอ อันนี้เป็นลายที่แบบเรียบๆนะคะ แต่ว่าบุภาว่าถักออกมาแล้วก็น่าจะสวยดีน่าจะสวยดี เอาไว้ใส่แบบหน้าร้อนก็ได้นะ หน้าร้อนมันเป็นลายโป่งๆ เนี่ยค่ะ เป็นลายโป่งๆ เดี๋ยวบุภาจะมา แนะนำวิธีถักให้หน่อยนึงนะคะแนะนำวิธีถักให้หน่อยหนึ่งนะแบบนี้เผื่อว่ามีหลายท่านอยากจะใช้เสื้อแบบนี้นะใช้เสื้อแบบนี้ อันนี้ก็หลากหลายคนชอบเนาะบุภายังชอบเลย <laughs> ไหมบุภาใช้ไหมวีนัสเส้นเล็กนะคะส่วนเข็มใช้เบอร์ 1.3 ถ้าใช้วีนัสเส้นเล็กค่ะ ตอนนี้บุภาจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ได้ลงลึกถึงแขนถึงคอนะ ถึงแขนถึงคอ เวลาเราขึ้นต้นโซ่เนี่ยค่ะขึ้นต้นโซ่แบบหลวมๆนะคะ ถ้าทำรอบคอก็กะเอาค่ะรอบคอนะกะเอาว่าจะเอาขนาดไหนแต่อย่าเอาเล็กเกินนะคะเราเก็บขอบได้ ถ้าเล็กเกินเนี่ยมันพอไปแตกแขนอย่างเงี้ยค่ะ มันจะแตกยาก แต่ถ้าทำจากคอแตกแขนออกมาอย่างเงี้ยค่ะมันจะง่าย มันจะไม่ได้ยากเนาะ ใช้วิธีถักลง แต่ใครหลายคนจะถักขึ้นก็ได้นะคะถักขึ้นถักจากชายก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบค่ะว่าจะเอาแบบไหนถักชายแล้วก็ทำเหมือนสี่เหลี่ยมอะค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นแขนเนาะ พอเราถักได้ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็ขึ้นข้างนะคะ3โซ่3โซ่ พันหัวเข็ม1ครั้งปักลง ตรงนี้ อันนี้มันจะเป็นหลักคู่เงี้ยค่ะหลักคู่หลักคู่นะ ขึ้นต้นเดี๋ยวจำได้ไหม แล้วก็3โซ่3โซ่นะคะ3โซ่ก็1 2 3มาปักลงหลักที่4หลักที่4นะคะ มาปักลงตรงโซ่ที่4ค่ะตรงโซ่ที่4ตรงเริ่มต้นนะแล้วก็3โซ่3โซ่เว้น1 2 3มาปักตรงโซ่ที่4นะคะโซ่ที่4พันหัวเข็ม1ครั้ง ดึง2จังหวะ นี่นะคะ ดึง2จังหวะ ดูกันจำไม่ได้ <laughs> ทำไว้ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ นี่นะ แล้วก็ <coughs> เป็นหลักคู่ แล้วก็3โซ่1 2 3ปักลงหลักที่4แต่ลายนี้บุภาว่ามันเก๋ดีก็เลยอยากจะทำไว้ใช้ เป็นลายง่ายๆทำเป็นแขนปีกๆหน่อย นี่นะคะ 3 1 2 3ปักโซ่ที่4 1 2 3ถ้าเกิดเราถักแล้วจะเอามาชนกันนะคะพอมาชนกันนะพอเราถักได้อย่างนี้นะคะพอได้3โซ่ชนเป็นวงกลมค่ะเราก็มาชนแบบนี้ ตรงคอนะคะก็มาชนแบบนี้ เนี่ยค่ะ ตรงคอมาชนแบบนี้แล้วก็ตรงชายเราก็เอามาผูกนี่นะคะก็จะเป็นวงกลม แล้วทีนี้เราก็ถักรอบทีนี้ตัวหลักเนี่ยค่ะตัวเนี้ยเราเอาให้ลงคู่นะคะลงคู่ บุปผาจะชอบพูดเสมอว่าให้ลงคู่เพราะว่าเวลาจัดนะคะ จัด วงแขนจัดด้านหน้าด้านหลังมันจะได้จัดได้ง่าย ถ้ามันลงขี้อย่างเงี้ยค่ะมันเศษแล้วมัน เหมือนด้านหน้าด้านหลังไม่เท่ากันอ่ะ อันนี้บุปผาทำเป็นตัวอย่างให้ดูหน่อยนึงนะคะ พอมารอบที่สองนะพอมารอบที่สอง เราก็พันหัวเข็มบนพันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงบนหลักเลยค่ะ หลักเนี่ย ให้คู่เสมอนะแล้วก็3โซ่นะคะ3โซ่ถักไป3โซ่ พันหัวเข็มแล้วก็ปักลงตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ ปักลงตรงนี้ นี่นะคะ จะได้ลักษณะนี้ อันนี้เกี่ยว แล้วก็พันหัวเข็ม มาปักฝั่งนี้นะคะปักฝั่งนี้ หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็เป็น3โซ่3โซ่แล้วก็มาทำหลัก ลายนี้ต้องมองแบบเป็นภาพรวมนะคะถึงจะสวยนะเป็นภาพรวม คือถักเป็นเสร็จเป็นตัวแล้วอย่างเงี้ยค่ะอันนี้3โซ่ แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็ย้อนมาปักตรงหลักนี้ นะคะ แต่เข็มเบอร์ 1.3 มันจะแหลมนะคะมันจะแหลมมันจะปักง่ายอยู่ มันจะพอดีกับไหมวีนัสค่ะอันนี้นะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้ แล้วก็3โซ่ ตอนแรกก็หาวิธีอยู่ค่ะว่ามันทำแบบไหน ก็เลยลองแบบนี้ ลองแบบนี้พอถักได้หน่อยหนึ่งก็สวยดีค่ะสวยดี ก็เลยใช้แบบนี้ อันนี้ตามแบบอาจจะไม่ถักแบบนี้ก็ได้นะคะคือบุปผาก็มองมันไม่มีแพทเทิร์นค่ะ ไม่มีแพทเทิร์นเราก็เลยไม่แน่ใจว่ามันทำแบบไหน แต่ทำแบบนี้ออกมามันก็สวยอยู่ มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมตรงกลางค่ะ นะคะ อันนี้เราพันหัวเข็ม1ครั้งแล้วดึง2จังหวะหลักมันจะได้สูงหน่อยนะคะ เนี่ย ก็จะได้ลักษณะนี้ เดี๋ยวเรามาทำต่ออีก ลายนี้ไม่ได้ยากหรอกค่ะไม่ได้ยาก แต่ว่า ก็สวยดีแล้วก็3โซ่ ปักลงเหมือนเดิม นี่บุพาไปแบบช้าๆนะคะว่ามีหลายท่านบอกว่าถักไวมาก ชินมือค่ะ นี่3แล้วก็ปักบนหลัก นะคะ แล้วก็3โซ่ ถักย้อนปักตรงนี้ พันหัวเข็ม1ครั้ง ตัวนี้ทำเป็นเสื้อหลวมๆใส่สบายๆเลยนะคะตัวนี้นะ ทำเป็นเสื้อแบบใส่สบายๆ โซ่ใช้3โซ่ค่ะ1 2 3พันหัวเข็ม นี่นะคะปักลงหลัก ถ้าใช้เข็มเบอร์ 1.3 จะปักง่ายค่ะ แต่ถ้าใช้เข็มหัวใหญ่จะปักยากนะ นี่นะ อันนี้พอเกี่ยวแล้วถักไปอีก3โซ่ นะคะ ภาพจะออกมาเป็นแบบนี้เห็นไหมคะมันจะเป็นตาเป็นตรงกลางจะเป็นตาสี่เหลี่ยมนะ เนี่ยบุพาว่าสวยดีนะสวยดี นี่นะคะวิธีถักลายนะ วิธีถักลายจะเป็นอย่างนี้ทีนี้พอเราจะแตก แขนเนี่ยค่ะแตกแขนเนี่ยนะ ของบุพาก็เอาตรงกลางนี่นะคะ1 2 3 4 4นะบุพามาแตก แถวที่3นะคะแถวที่3นะคะบุพาก็เอาเชือกมาร์กไว้แถวที่3ทีนี้เราก็แตกออกทีละข้างทีละข้าง ถ้ามันออกไม่เยอะเราก็เพิ่มเห็นไหมคะเนี่ยค่ะบุพาก็เพิ่มตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเราจะเพิ่มฝั่งไหนทีนี้ ตัวนี้ แขน เราจะให้ลงนี้เราก็เพิ่มมัดฝั่งนี้ค่ะเพิ่มมาตรงนี้ก็ให้ปล่อยไป ตรงนี้ปล่อยไปพออีกสัก พอได้2รอบรอบที่3เราก็มาเพิ่มตรงนี้เพิ่มตรงมุมนี้นะคะแขนมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่พอถึงท้องแขนเราก็ถักใต้ท้องแขนค่ะถักใต้ท้องแขนตรงนี้อาจจะไม่เอาไหล ก็ถักใต้ท้องแขนลงมาแล้วก็ถักต่อลงมา อันนี้บุภาจะทำเป็นเสื้อพอดีตัวค่ะพอดีตัวตัวสั้นๆตัวสั้นๆนะ แล้วทีนี้ว่าแขนนี่ยังไม่แน่ใจว่าจะเอาแขนแบบไหน เนี่ยค่ะก็ถักไว้เพราะว่า ลายนี้บุภาว่าถ้ารีดออกมามันก็สวยนะคะมันก็สวยนะ มันก็โอเคอยู่นะอันนี้ยังไม่ได้รีดค่ะยังไม่ได้รีดนะ เนี่ยแต่ว่าไหมพอดีไหมสีนี้มันเหลืออยู่ประมาณ3ม้วน3ม้วนก็น่าจะพอเนี่ย ไหมอันนี้ไหมวีนัสเส้นเล็กนะคะเหลืออยู่3ม้วน ทีนี้ว่าไหมอย่างอื่นก็เหลืออย่างละม้วนอย่างเงี้ยค่ะไม่พอเสื้อเนาะก็เลยได้เหลือสีนี้ก็ถักหลากหลายไปค่ะ ไม่อันนี้ก็ถักจากคอลงมา พอรูปคอลงมามันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะสี่เหลี่ยมแบบนี้ เนี่ยค่ะสี่เหลี่ยมแบบนี้เราก็เพิ่ม มาอีกสัก ในนี้1 2 3 4 5 6ก็มาอีกสัก5รอบค่ะมาอีกสัก5รอบ วงแขนนะเพิ่มออกมาแตกออกมาสัก5รอบแล้วก็ ต่อท้องแขนต่อท้องแขนแล้วก็ต่อตัวออกมาค่ะต่อตัวออกมา อันนี้ก็ เนี่ยค่ะพอยืดมันยืดได้ไหมพรมมันยืดได้อันนี้บุพา พอรีดแล้วมันก็จะย้วยอีกค่ะก็เราต้องรู้ไหมนะเราต้องรู้ไหมว่า มันย้วยไหม นะคะลายนี้เป็นลายที่แบบไม่ได้ยาก ลายง่ายๆแต่ว่าตรงนางแบบเขาอะก็คล้ายๆแบบนี้แหละแต่ว่าบุภาว่ามันเป็นลาย มันเซอร์ๆดีอะเสื้อตัวเนี้ย เสื้อตัวนี้นะ คือในมุมมองของบุภานะบุภาว่ามันเก๋ดีอะ คือบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบ เรียบร้อยดอกๆอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ดูจะเชยอะแต่ไอตัวนี้มันดูแบบโอเค <laughs> ในความรู้สึกบุภานะ มันดูแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากทำ แล้วมันก็น่าจะทำแป๊บเดียวเสร็จอะคิดว่านะ มันน่าจะทำแป๊บเดียวเสร็จ แต่ของนางแบบเขาใส่เนี่ยมันก็โอเคนะครับส่วนใหญ่เขาจะถักสีขาวอะไรเงี้ยสีขาวมันใส่ได้ทุก เสื้อผ้าทุกสีไงมันใส่ง่ายไง สีขาวมันเป็นเสื้อตัวเดียวอะแต่ทีนี้บุภาเนี่ยเป็นคนที่ชอบสีสดๆ พอเราชอบสีสดๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะประมาณว่า จะถักแต่สีสดๆทั้งนั้นเลย สีสดๆอันนี้เขาถักเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมนะคะเห็นไหมคะถักเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเขาก็มาต่อแขนนะคะมาต่อแขนออกมา มาต่อแขนออกมาก็ธรรมดาแขนออกมาคือมันเสื้อถักอ่ะมันไม่มีแพทเทิร์นอะไรที่ตายตัวนะคะมันถักไปได้หมดอ่ะเราใส่ได้ขอให้เราใส่ได้ใส่สวยก็โอเค <laughs> ส่วนใหญ่ใส่ก็ มันเป็นแบบอันนี้นะผ้าถักอะผ้าถักมันจะมาเป๊ะๆอะไรมันก็คงไม่ใช่มันก็จะมีลูกเล่นของมันอะในมันมีเสน่ห์ของมันอยู่ค่ะเสื้อถัก ตอนนี้ค่ะลองทำกันดูนะถ้าเป็นไหมเส้นใหญ่ๆก็จะสวยนะคะใหญ่กว่าไหมพรมอะจะเป็นไหมอินโดอย่างเงี้ยตัวเนี้ยนะมันลักษณะคล้องๆกันนะคะ ถักลักษณะคล้องๆกันเขาถักแบบรวมๆเลยนะตัวเนี้ยถักแบบรวมๆแบบคล้องๆอะไรเงี้ยค่ะ พวกนี้นางแบบเขาอยู่บนแคทวอล์กไงนางแบบเขาที่แบบเขาลงมา แต่ทีนี้ว่า เขาจะมีแต่แบบเสื้อเขาไม่มี ตัวอย่างสอนไม่มี pattern ไม่มีอะไรทั้งนั้นเราก็เอามาแกะบุปผาก็เอามาแกะแบบแล้วก็เอามาฝากท่านผู้ชมว่าเผื่อมีคนชอบ เหมือนที่บุปผาชอบนะ ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปค่ะจะได้มีเสื้อผ้าหลากหลายแบบเนาะ ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ